ครอกชะโด ตัวค่อนข้างใหญ่แหละ ลมก็แรงแรง
ไม่ใช่ ก็มาเฮีย
เสียเสียละ อืม
ไม่ใช่
เสียละ
นี่หมาขอบของเรา
อืม ว่าเป็นของเมื่อวานนี่ของใหญ่ใหญ่กว่า
อันนี้ไงบ่ได้
แล้วเขาจะลงไปเบิ่งฟังทางหุ่นบ่
ไม่ใช่หรอกเถอะ ไล่เป็นขอบนี่
คอยนั่งเด้อไม่ค่อยทรงตัวไง
อืม เด็ก เด็กน้ำยังเนาะ
คืนแห้งอยู่เด้ เบิ่งยาก
อยู่หายเถอะ
มันม่วนขึ้นหลังเฮาบ่
เออ พูดพูดพูด
ม่วนขึ้นจริง
พูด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 เย็นแล้วเย็นแล้ว มีไก่
สปินเนอร์เบดได้ในสายตีเกี่ยว
โอ้ โหเลย
หึ
ปลากินเมื่อยเลยเนี่ย
นี่ใช่
นี่พูดซื้อต่อ
อืม
นี่ขอกมันอยู่ข้างหน้าเขานี่มันเป็นจังซี่ นี่เด้ อืม บ่กัดเลย ยังอยู่อยู่ห่างไป นั่นดิ นี่คือจุดตัวนั้นโอเค
ตาน้ำ
<laughs>
แม่ตัวเดียวบ่วะ
ตัวนะ
เอ้ยจุ่มหน่อยป่ะนี่เฮ้ยโตคูอยู่นะ
ปลามันเลี้ยงลูกตัวผู้อยู่
ลมแรงคัก คนละโคก
กัดกัดผมไม่ใส่เนาะ
อืม
โอ้โห
โอ้แม่จิบอยู่นี่
พูดดำอ่ะ มันเนี้ยนคือ
แม่มัน
สามนี่เนาะ
อืม
อู้บักไงเลย ดำเยี่ยมเลย
แม่อยู่ไกลแล้ววะ ตัวคู่มันเหรอวะ
ต้องใส่ตัวไฟออกมา
อืม
เจอแล้วพี่เตย
มันขึ้นไปเด้อ เด้
เมียใส่ไม่หนักเลย
ต้านลม ต้านลม
ก็มาจีบเลย
อืม
ต้นแห้งหลัง แต่ว่าแม่มันอยู่นี่แสดงว่าไล่ออกมาตกคู่กัน โอ้ยพี่เต้พี่เต้พี่เต้
ลมลม ลมข้อยสายพันธุ์
มีเหลืออะไรเลย เพื่อกับเบียดใจ ดันหาอย่างเดียวเว้ย ตอนนี้แม่นอะไรออกมาเนี่ย
เด้
ตัวนี้
สายไฟเด้อ สายไฟเด้อ
สายไฟ เรือร้อย
พันเจ้าบ่นี่
ดำเหี่ยมเลยบางที ยังไงเกิดไม่ได้พี่เต้
อืม ลากข้อยในท่อ ลากข้อยในท่อ
เดี๋ยวพี่เต้ใส่มือ ใส่มือ อุ้ย
สายไฟเด้อ ว่าเอาบัตรเบสตีบ่วะ ให้มันรำคาญวะ
คุณตัด
ข้อยลอง ข้อย เจ้าตีนั่นเด้อ เดี๋ยวข้อยตีผิวน้ำเด้อ
เดี๋ยว มันงานคือต่าง จริงได้ปะ
คือกว่าพี่ คือกว่า
มุดลงไปหาด้วยเนาะ
เออ
ข้างหน้าเต้ ไก่พวด
บ่ มองบ่เห็นระยะเลย
อืม
ก็ข่อยคือหอนวะ ตีนปักเทื่อเดียวหอนเลยเว้ย
ใส่ ใส่พลังงานหลาย ปึ๊บ ยึบ
หัวคิดไหมลังหัวคิดไหม ฟังนี่นะเป็นตะคอกออก
อืม
เฮาบ่ได้มาเบิ่งเทื่อ
สายลมมันนิ่งก็เขาค่อยเลาะอะไร ตีไล่ตีคอกนี่กันเพราะว่ามันใส่เลย เนี่ยเหลี่ยมได้มาฮอดปานนี้เนาะ คือบ่กัด เนี่ยสิอยู่ลุ่มว่าบ่เห็นเหงาบ่ใช่ล่ะ
ลมแรง
มันล้มไป
ตอนมันเข้าป่านะแนวสิได้
เนี่ย นี่ครับพี่เต้ ดีบ่ครับ อืม เบิดปิ่งเลย
ลมแรง
อืม ไม่เห็นเงา เต้
โอ้ยเขียวปานนี้บ่เห็นก็โพดแล้วล่ะ
<coughs> สงสัยต้องปลาดุกแล้ว อีกสามมันบ่กัดปลาดุกเลย
อืม ใส่ละ
อืม
ใส่ละ นี่น้ำ
นะ อู้ นี่เถอะ
เข้าป่าเด้อมึงเสร็จกูแท้
ไหลตอนกับปลาหลด
ถ้าแม่งบ่มากัดกูสิเอาสวิงตักลูกมึงเด้
เข้าป่าเลย ถ้าเมียคือมีคือตามผมมากัด อืม คือตามมา ห่างลูกเลย ตัว
ว่าอีห่างอยู่ติลูกต้อมดีปานนี้
เนาะ ถ้าป่าแตกคอกมันต้องแตกแล้วเขาตี คิดว่า
จิบ
แม่นเลือดขาว ถ้ามันป่าแตกถ้าป่าไม่มีแม่ต้องแตกไหมเนาะ
แม่น ขึ้นนำแม่ แม่นำหน้าอ้าย
อืม โอ้โหลมเลย โอ้ยไม่ใช่เหรอ มันกรุบเลย อืม คือประกาศว่ะ
ลมแรง
แม่นว่ะ
แม่น ข้อยว่าลม ข้อยว่าลมแรงแล้วมันเป็นคลื่นใต้น้ำแล้วมันมองบ่เห็น
มองบ่เห็นเนาะ
แม่น
นั่นคือกัน
ไปไสแล้ววะ ของมันออกไปไสละ แม่ขึ้นพู้น นี่นี่อยู่นี่ อยู่หน้าอยู่หน้า
ปลาดุกระยอนนี่
เกี่ยวรถเจ้า ฟอร์ดอยู่นี่
เอาเกิดมาตีเด้อ เดี๋ยวไปดูกัน
ไสวะ
ถอยหลัง
อยู่ ฟ้าวเกี่ยวลูกพี่ ข้อยสิเบิ่งท่า
ครับครับ ตีไว้ไว้ไว้ดูตีตีไปพอ เมียกับเมียเลย ป่าบ่มีเมียก็อีกแบบนึง
แม่น ใส่แล้ว
เด็ก เนี่ย อือ ป่ายังได้อันนี้มีมีแม่เลย เออ แล้วยังไงถึงไปอยู่ โอ้โห ดีเขาตีวิ่งเสียงว่าเขา เกือบหิวไปกาด ดินเมื่อกี้
แทงนิ้วอ่ะ
เออ จับอยากทำ ติดตัวนี้แองเนาะ
เข้าป่าแล้วแน่เลย
อ่ะ ถือกันได้ สิบเลยดอกเตอ หมายเจ็บ คุณดิเอาปะ
อู้ลมเว้ย
อย่างนี้เลยแอบปอดตัวเบิ่งลูก
ชาเด้อ
ถือกันได้เว้ย
เกี่ยวแล้วบ่
ไอ้อยู่มันคือปลาดุกนะ ตำนี้จิบจิบ
อืม ยังบ่ยังบ่แข็ง
อืม
แต่ก็เจ็บอยู่เด้อ
จับยากเที่ย
ใส่แล้ว เจ้าเข้าป่าไปใส่แล้ว
มันอยู่ในถุงนี่แหละผมจับยาก เอา มา ขึ้นมาอีกละ ไป โอ้ โดดดีแท้
อู้เสียงกัดปลาน้อยอยู่ในในป่า
แม่นน่ะ หุบไปนึง อืม อย่าดิ้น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  เอ๊ะ อืม เหลือมันหน่อยสิเด้อ อืม
ของเข้าไปใส่แล้วลูกพี่
นี่ป่าเนี่ย จะดินจะดินใส่รอได้ตัวครับ
น้ำเร็วพี่ คอยทาวัด เปิดปิดเบรกดีๆเด้อ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้เช็คเบรก
ปล่อยมันลอยก่อน ลอยสายอ่ะ
มันขึ้นมาหายใจ
อากาศแจกเลย ขึ้นหน่อยเดียวนึง เห็นบ่ล่ะ
เฮ้อ ใช่วะ
ไปจับเป็น
ลูกพี่ถอยก่อน
นะ
ถอยก่อน มุดปลาละ
เดี๋ยว เห็นบ่ นี่พี่เตะ
ใส่น้อนี่ สายตาไปได้วะ นิ่งให้เราไว้ล่ม อุ้ย
มาอยู่แล้วแล้ว มันเขาได้เพื่องนั่นวะ โอ้ยมีเป็นแบบตีปากกาเลย จอน
อืมเป็น เป็นอันนั้นเนาะ
งาน อืมไปใส่แล้วอ่ะ
เสียไวคัก เห็นอยู่ปลายป่าตอนนั้นล่ะข้อยนึกว่ามันอยู่ในป่าข้อยจ้องออกอยู่มันคือบ่ออกจากป่าจักเทื่อวะ ม้างป่าบ่เรา สง <laughs> สงสัยติ
ขึ้นไปตีพุ่นบ่ ปลาดุกกันบ่
ลอยดูลอยดูกันบ่
ลงมาไล่เนาะน้ำนิ่งเนาะ
อืออือ
ค่อยลงมาหาเอา
เราสิขึ้นไปจั่งใดเลาะ
มันมีแนวตีบ่ตี
กะว่าสิเน้นเน้นในป่าคักคักว่ะ
เนาะ หายใจ
หายจ้อย
ที่มีหลายอยู่เตะ ลมซื่อ มันก็เลยบ่เห็น
ฟังพู้นยังบ่ลม
ไปล่าสัตว์ประหลาดกันเฮา